สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ซันอยู่ที่ MRT บางยี่ขันประตูหนึ่งนะครับ อันนี้คือเดี๋ยวเราจะพาไปเดินตลาดนัดนะครับ อยู่ที่ ติดกับ MRT บางยี่ขันนี่เลย ตอนนี้อยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ห้าสิบเอ็ดนะครับวิมีรถเมล์ผ่าน รถเมล์สายสองแปดจันเกษมจตุจักรนะครับอุ้ยอันนี้มีแบบรถกระป๋อมาด้วย รถกระป๋อตรงนี้เขาก็จะผ่านไปจาก MRT บางยี่ขันนะครับ แล้วก็ไปถึงที่บริเวณเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะฮะไปเดี๋ยวเราเดินไปด้านนี้นะครับ เพื่อที่จะเดินไปตลาดนะครับ ถ้าลงมาจาก MRT บางยี่ขันประตูหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็เดินย้อนกลับไปหน่อยเดียวนะ นี่เลยมาถึงตลาดแล้วนะครับ <laughs> ตลาดก็คืออยู่ใต้รถไฟฟ้านี่เลย โอ้มี ร้านคาเฟ่ อันนี้คือตลาดอินดี้นะครับ อินดี้ อินดี้เอ่อบางยี่ขันเนาะ ไม่แน่ใจว่าเขาใช้เป็นอินดี้สาขาอะไรแต่ว่า อยู่ติดกับรถไฟฟ้าบางยี่ขันแล้วก็อินดี้บางยี่ขันเลยจบๆ <laughs> นี่ อันนี้คือประตูทางนั้นประตูสี่นะครับ ให้ลงประตูหนึ่งนะทุกคนมันจะอยู่ฝั่งเดียวกันกับตลาดนะ ถ้าไปประตูสี่มันจะอยู่คนละด้าน อันนี้ เขาปิดเขาปิดกี่โมงไม่รู้เนี่ย น่าจะไม่ดึกมากอุ้ยนี่ไงเขามีแบบว่าร้านซุกี้เยอะแยะเลย ซุกกุ้งซุกี้อ่ะเดี๋ยวเราไปเราก็ต้องไปหาข้าวกินเหมือนกันเนาะ เพราะว่า เราจะได้ไป ดูโอ้ โอ้ร้านตัดผมมีสองชั้นด้วย โอ้อย่างเจ๋ง ร้านตัดผมร้านอะไรเงี้ยนะ อุ้ยร้านของกินเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ร้านแบบว่า มีแบบว่าเครื่องดงเครื่องดื่มนะรองเท้ามือสองนะครับ อันนี้เป็นร้านทำเล็บ ต่อขนตาอุ้ยร้านรองเท้า ร้านรองเท้าอยู่ด้านบน เดี๋ยวลองพาเดินก่อน อืมอุ้ยมีร้านเสื้อด้วยหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเอง โอ้เสื้อเสื้อหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยกางเกงหกสิบ เฮ้ยกางเกงขาสั้นนะซื้อไปใส่โอ้แต่ว่ามันหนาไปหน่อยหนึ่งเนาะ มันเป็นผ้านั่นน่ะ มันเป็นผ้าลูกฟูกลูกอะไรสักไม่ใช่ลูกฟูกมันเป็นผ้าอะไรแบบ หนาหนาหนามันร้อน เราเป็นคนไม่ค่อยชอบแบบผ้าหนา แต่ว่ากางเกงน่ารักดีเดี๋ยวไปหาหาเดินดูก่อน อุ้ยด้านหลังของกินเยอะมากเลย กางเกงใน เดี๋ยวลองเดินดูก่อน โอ้อันนี้เป็นเคสมือถือ อุ้ย หาดูเคสมือถือใหม่กันนะ เอ๊ะ <laughs> ไม่เห็นมีเลยไม่มีเลยอะ ส่วนมากแบบ งงมากเขาไม่ค่อยเอามาขาย ไปเดินดูบรรยากาศของตลาดนะครับอันนี้คือเป็นโซนโซนเสื้อผ้าโซนขายเสื้อผ้าอยู่ล็อกหนึ่งนะฮะนอกนั้นก็คือเป็นล็อกขายของกินหมดเลยคือ คนมาตลาดก็มากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยเนาะอาจจะแบบว่าช่วงหลังๆมาอาจจะไม่ค่อยได้ช้อปปิ้งเกี่ยวกับเสื้อผ้าเท่าไหร่แล้วเพราะว่า เอ่อเทรนด์การช้อปปิ้งเสื้อผ้ามันก็เปลี่ยนไปเนาะมันก็จะเป็นการช้อปปิ้งที่อยู่ใน แพลตฟอร์มอินเทอร์เน็ตจะเป็นส่วนใหญ่แล้วนะฮะ อุ้ยลูกชิ้น เราก็จะซื้อแต่ว่ามันน่าจะไม่มีที่นั่งกินแล้วว่ะทุกคน น่าจะนั่งกินไม่ได้แล้วอะเพราะว่าคนเยอะมาก ยำอุ้ยอันนี้ ปลาหมึก อืม ปลาทอดชุดละหกสิบห้า โหของกินเยอะเลย ผัดหมี่ ตลาดอินตลาดอินดี้ อินดี้ ติดกับรถไฟฟ้าบางยี่ขันนะครับ MRT บางยี่ขันอุ้ยไส้กรอกก็น่ากิน มีไก่ อันนี้อะไรสปาเกตตี้ทุกคนสปาเกตตี้ ข้าวเหนียวมะม่วง นะโอ้ยน้ำมะพร้าวปั่นแต่ว่า ไม่มีโต๊ะนั่งกิน อ่ะเดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศไปต่อเนื่องนะฮะ ว่าเขามีอะไรน่าสนใจบ้าง อุ้ย ไม้ละสิบบาท อุ้ยมีหอยด้วยอ่ะ หอย ตลาดอินดี้ตลาดอินดี้ น่าจะเป็นอินดี้บางยี่ขันปะ เพราะว่า <laughs> ไม่เขาไม่ได้บอกว่าอะไรเขาบอกแค่ว่าตลาดอินดี้แต่คือเราก็มาสาขานี้บ่อยอยู่นะ เฮ้ย เฮ้ยกินซูชิไหมง่ายๆจบๆเนี่ยเค้กก็มี สามชิ้นห้าสิบ ร้านน้ำร้านผลไม้ปั่นอุ้ยมีอันนี้ด้วยไอติมผัก เฮ้ยเดี๋ยวไปเดินดูด้านนี้ อุ้ยมาเดินด้านนี้ อุ้ยบาร์บีคิว ของทอดไก่ทอดอะไรเงี้ยนะเฮ้ยยำไก่แซ่บ อุ้ยแมลงทอดก็มีนะทุกคนเนี่ยด้านนี้แมลงทอด ขนมเบื้อง เดี๋ยวเราก็คือ อาจจะต้อง ซื้อที่แบบว่ามันเป็นแบบเป็นชิ้นๆอ่ะอุ้ยปลาแซลมอน แซลมอนก็มี อ่า โอ้โห อุ้ยทุกคนมีกุ้งด้วยครับร้อยแปดสิบบาทกุ้งเผานะครับ อ่าเดี๋ยวเดินมาด้านนี้ น้ำปั่นอุ้ยอันนี้ไข่ ยี่สิบบาทสามไม้ห้าสิบ เดี๋ยวอ้อมอ้อมไปทางนี้อ้อมไปทางนี้อ้อมไปทางนี้ ปลาหมึกนะครับสามสิบห้าบาทสามไม้หนึ่งร้อย อุ้ยมันยาวไปถึงนู่นเลยนะ ก็คือเดินวนไปวนมาได้หกแถมหนึ่งสิบแถมสอง อืม นี้ อุ้ยข้าว อุ้ยข้าวคลุกกะปิ อุ้ยข้าวคลุกกะปิ โอ้ดูดิน่ากินอ่ะ ห้าสิบเก้าบาท เจ็ดสิบเก้าบาทแล้วแต่ ข้าวคลุกกะปิข้าวคลุกกะปิน่ากินมาก แต่ว่าคนยืนรอคิวเต็มเลย ของทอด อุ้ยร้านยำ ยำข้าวโพดยำอะไรเงี้ยต่างๆนะ ยำหองยำหอย
ขี้เกียจเดินว่ะ
อุ้ยกุ้ง
เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
กุ้งร้อยเก้าสิบสองร้อย
นี่
นี่กับข้าว อุ้ยของกินเยอะเยอะมากเลยทุกคน <laughs> ของกินเยอะมากเลยโอ้อันนี้เป็นแบบ ของสลัดทูน่า เดี๋ยวเดินพาเดินก่อน แต่ว่าโอ้นู่นนู่นตรงนู้นรู้สึกว่าจะมีโต๊ะอยู่ อ่าไปเดินเรื่อยๆนะฮะตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้ทุ่มสี่สิบเก้านะครับ เดี๋ยวลองเดินดูบรรยากาศกันนะว่ามีอะไรแต่ว่าแบบเมื่อกี้อยากกินค่ะ อยากกิน ข้าวคลุกกะปิ ข้าวหมกไก่นี่ เออ อิบ อิบกินข้าวหมกไก่แล้วเราอะ อิบจะกินข้าวหมกไก่แล้ว <laughs> พิซซ่าก็มี เมื่อตอนที่แบบไป เที่ยวภูเก็ตอะเนาะ ก็ได้กินหรือเปล่าไม่แน่ใจอุ้ยขนมขนมถ้วย เอ่อแล้วก็เหมือนไปเดินไปเดินที่เพชรบุรีซอยห้านะครับก็จะหากินข้าวหมกไก่เพราะตอนนั้นมันเป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นชุมชนของอิสลามหรือว่ามุสลิมอะเนาะเขาจะมีร้านขายข้าวอาหารยิปเอ้ยอาหารเอ่ออิสลามอาหารอะไรอย่างเงี้ยอาหารใต้เราไปปุ๊บเขาก็ปิดไง อันนี้อะไรอ่ะเอ้ยอันนี้ก็ข้าวหมกไก่เหมือนกัน ใช่แล้ว อ๋อแต่ว่า แต่ว่า เดี๋ยวเราดูก่อนว่าเราจะกินร้านไหน อันนี้อะไรอันนี้เป็นร้านยำ โอ้โหเดี๋ยวนี้คือไส้กรอกอะเนี่ย ก้อนละสองบาทแล้วเนาะ โอ้ร้านยำกุ้ง อุ้ย อุ้ยขนมอุ้ยขนม อุ้ยเป็นลูกลูกใหญ่ ขออนุญาต ขออนุญาตกินอันนี้ก่อน หกลูกยี่สิบ สิบลูกสามสิบสิบสามลูกสี่สิบ
เอาสองชุดค่ะเอาไหน
เอาเอาสักสามสิบบาทพอนะทุกคน โอเค นี่ได้ขนมมาแล้วหนึ่งโอ้เกี๊ยวอุ้ยผลไม้ดอง ของดงของดองทุกคน ปลาเผานะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปรู้สึกว่าจะอยู่ในซอยนี้เนาะเมื่อสักครู่เราจะกินข้าวหมกไก่เพราะว่า เรารู้สึกว่าข้าวหมกไก่ที่เป็นคน เอ่อ คนใต้ทำอาจจะอร่อยนี่ไง โทษครับ ข้าวหมกไก่ครับกล่องหนึ่ง
กลับบ้านครับ
กลับบ้านครับ โอ้น่ากินจังเลยข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ วิร้านขนมโบราณ เฮ้ย เกี๊ยวซ่าทอด จัดข้าวหมกไก่มาแล้วทุกคนหนึ่ง กินอะไรอีก กินอะไรดี ขนมแต่ขนมมาแล้วได้อ๋อต้องไปซื้อน้ำขอไปขอตัวไปซื้อน้ำก่อน ซื้อน้ำอยู่ตรงไหนไม่รู้น้ำอยู่ฝั่งด้านนู้นแน่เลย ไปเดี๋ยวลองไปเดิน อืม อันนี้คือพาเดินแบบ รอบๆแล้วเราก็เลยจะซื้อของกินแล้วนะทุกคน ร้านน้ำอยู่ไหนไม่รู้ เฮ้ยนี่เนี่ยร้านร้านน้ำปั่นอุ้ยทำไมคนเยอะจัง ทำไมร้านร้านร้านคนเยอะจัง หรือว่าต้องไปกินร้านนู้น มีร้านไหนอีกไหมอะ ได้น้ำมะพร้าวปั่นมาแล้วนะครับอีกหนึ่งอย่างก็คือวันนี้เราก็จะกินแค่ ใช้คำว่ากินแค่ <laughs> ข้าวหมกไก่นะครับน้ำมะพร้าวปั่นแล้วก็ขนมไข่เต่า มีแบบว่ามี ต่างชาติต่างชาติเขามากินอันนี้กันเมื่อกี้เขาเห็นเขาแบบ ฮือฮาฮือฮาข้าวเหนียวมะม่วง เขาฮือฮาข้าวเหนียวมะม่วงอยู่เมื่อกี้ คือข้าวเหนียวมะม่วงก็คือเป็นแบบอาหารที่ต่างชาติชอบอะเนาะเพราะมันอร่อยนะขนาดคนไทยก็ยังชอบเลย <laughs> เดี๋ยวแต่ต่างชาติเลยคนไทยก็ชอบ เดี๋ยวไปหาโต๊ะก่อนทุกคนไม่รู้ว่าจะมีที่นั่งหรือเปล่านะถ้าไม่มีก็แล้วแต่เลยกินริมทาง ดูน่าสงสารมาไปหาโต๊ะแป๊บ ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นข้าวหมกไก่นะครับน่ากินมากเป็นของคนคนน่าจะเป็นของคนมุสลิมทำอิสลามทำอ่ะ มันน่าจะอร่อยมาก นี่มีน้ำแล้วก็แล้วก็ซื้อขนมมากินหนึ่ง สิบรู้สึกจะซื้อสิบลูกอ่ะสิบลูกสามสิบสิบสามลูกสี่สิบเราก็เลยเอา <laughs> นี่ ลูกใหญ่อยู่นะน่ากินมากอันนี้ก็น่าจะประมาณเท่านี้นะครับก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นรถไฟฟ้ากลับบ้านแล้วนะครับ